อ้าวสวัสดีครับผม พอดีวันนี้เป็นวันดีนะครับผมวันที่30มิถุนายนนะครับผมตอนประมาณบ่าย 2นะครับพอดี แม่วัวแม่มะลิออกลูกนะครับ เพิ่งออกได้30นาทีเองนะครับนี่ได้ลูกสาวครับ สวยครับ ผสมเจ้าทองมีศรีสุข โอ้ออกเล็บนะครับแม่วัวบ้านๆให้ลูกสวยมากครับ วัวเล่ครับ ชาโลเร่ ลูกสาว อายุยังไม่ถึง1วัน เดินได้แล้วครับคลอดประมาณ30นาที เดินได้แล้วหาดูดนมแล้ว เดินเก่งแล้ว ตัวเมีย แข้งขาใหญ่ เล็บสวย มันๆครับมันๆได้ลูกสาว ออกหากินนมแล้วเดินเก่งแล้ว ขาหน้าใหญ่ อ้าวยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับนี่ โอ้ออกลูกใหญ่มากครับ หาดูดนมแล้วลูกๆเหมือนหมูเลย โอ้ย เอา ได้ลูกสาว เอาแม่เลียไปก่อน ยังไม่แห้งเลย เดี๋ยวทำคลิปให้ FC ดูก่อน ติดเชือก โอ้โหเดินหานมเลย เดินหานมเลย เจอนมแล้ว สีออกทองๆหน่อย ตัวยังไม่แห้งเลยครับนี่เดินได้แล้ว กินนมได้แล้ว อายุ 30 นาที โอ้ เอาลูก ดูดนมเก่งแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ลูกวัวน้อย ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผมครับวันนี้ก็ ขอตัวลา FC ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ